สนับสนุนโดย ครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
ไง หัวข้อความรักของคุณ ถ้าไม่มีใครเริ่ม ฉันเริ่มก็ได้นะ ตอนเนี้ย ฉันกับแม็กก็คุยคุยกันทุกวันแหละ เดี๋ยวปีใหม่นี้นะ มันก็จะไปกินข้าวกับพ่อฉันด้วย จบแล้วเรื่องของฉัน ต่อไปตาใครดีอะ เฮ้ย อย่างเงียบดิ ใจคอไม่ดีเลย
จริงๆแล้วอะ ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่อะ ฉัน แอบชอบคนคนหนึ่งอยู่
ใครอ๋อ
โดนัท เขาไม่ให้ถามจอเขาต้องให้คนตอบเล่าเอง
เขาอะนะ ดูภายนอกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นคนที่ไร้สาระ แต่จริงๆแล้วอะ เขาเป็นคนที่อบอุ่นมากเลย
แล้ว นี่เขารู้ไหมว่าแกชอบเขา
บังเอิญว่า เขาชอบคนอื่นอยู่แล้วอะ แต่ว่าฉันก็ยังไม่ได้ตัดใจหรอกนะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา ฉันก็ หวังว่าเขาจะให้โอกาสฉันบ้าง
ฉันอยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆจัง
ไหนๆฝ้ายก็เล่าแล้วอ่ะ ฉันเองก็มีเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ มีคนมาบอกชอบฉันน่ะ แต่ฉันก็ปฏิเสธไปแล้ว
แล้วแกไม่ชอบเขาเหรอ
โดนัท เขาห้ามถามเซาซีไง
ฉันว่าฉันก็คงไม่ได้ชอบหรอก แต่ต่อให้ชอบอ่ะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ และแกโดนัท แกชอบพี่กันมาตั้งนานแล้วนี่ เมื่อไหร่จะไปบอกเขา หรือ จริงๆแล้วตอนนี้แก หวั่นไหวกับคนอื่นฮะ
ฉันก็อยากจะบอกแหละแก แต่ พี่การเขาเป็นเหมือนทุกอย่างของฉันอะ แล้ว ถ้าเกิดฉันบอกเขาไป แล้วเขาปฏิเสธขึ้นมา ฉันคงทำใจไม่ได้
หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ แกแค่ปลื้มพี่เขาวะ
จะจะบ้าเหรอ ฉันก็ต้องชอบพี่เขาดิ ก็ ต้องชอบแหละ
เอ้ยหมดหัวข้อสักทีแกไป นี่ เอ้า เพิ่งตีห้าเองอะ
อ้าว
อีกชั่วโมงนึงเราก็ต้องตื่นแล้ว ถ้าเกิดว่านอนตอนเนี้ยคงนอนยาวแน่เลยอะ
เอางี้มะ เรามาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่ง หัวข้อนี้ฉันคิดเอง แล้วก็เป็นหัวข้อที่พวกแกเท่านั้นที่จะบอกฉันได้
ผมยังงงอยู่เลยอะว่าตกลงไอ้อ้วนเอลวิสเนี่ยมันมาเขย่าหัวใจจารรินได้ยังไง
ก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็มีประชุมงานกันต่อจ้ะ แล้วอาจารย์สังเกตได้ว่าเขาอะแอบมองหน้าอาจารย์ตลอดเลย เอาเป็นว่าทางมหาวิทยาลัยของดิฉันเนี่ยก็จะร้องเพลงห้าเพลงนะคะ สรุปตามนี้เนาะมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ผมมีครับชึงชึง เคยมีคนบอกไหมครับ ว่าหน้าคุณเหมือนลลนาสุลาวัน
อืม ไม่นี่คะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนไพโรจน์สังวริบุตร ก็เลยอยากให้คุณมาเป็นลลนา เราจะได้เป็นวัยโอลวนไปด้วยกัน
ไปเถิดจารุณีเพชรดา
เออเดี๋ยวก่อนครับ ผมล้อเล่น เห็นคุณน่ารัก ก็เลยอยากแซวเล่นเฉยๆ คืออย่างนี้ครับ ที่หอผมเนี่ยมีงานสุขเลิกโสดเขาให้ผู้ชายชวนผู้หญิงไปงานด้วยกัน ก็เลย อยากจะชวนคุณไปร่วมงานด้วย ชึงชึง
โอ้แล้วนี่ อาจารย์ก็ไปงานกับเขาเหรอครับ
กลับบ้านจ้ะ
เอ้า
ก็พอดีตอนนั้นมี พระเอกสรพงษ์มาถ่ายหนังอ่ะก็เลยต้องรีบไปดูแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยแต่เชื่อไหมจ๊ะแม้ว่าจะผ่านไปหลายปีเนี่ยนะ อาจารย์ก็ยังไม่เคยลืมหน้าเขาเลย
อ่าอ่าอู้กันมานานแล้วกลับไปทำงานได้แยกย้ายแยกย้ายไป working working
อะไรอ่ะมันไม่ยังยังยังไม่ได้เล่าเลยคืออย่างนี้ครับอาจารย์ลินตอนนั้น
น้องไปทำงาน
วันนี้ดา
ไป
จะได้เล่าไหมเนี่ยโอ้
อะไร
อาจารย์ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้นะครับอาจารย์ อาจารย์จะได้คุยธุระกับอาจารย์ลินได้ครับ เอ่อทุกคนครับ พอดีเดี๋ยวผมขอแรงไปช่วยยกของที่ห้องเก็บของหน่อยนะครับ นะนะนะตามตามตามผมมาเลยครับ
ครับ ไปครับ
มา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 
อาจารย์ลิน
อืมอ่ะ
คือ ผมอยากจะบอกว่า อ้วนเอลวิสน่ะ ตอนนี้เขาก็สบายดีนะ
ฮะ
แล้วก็เป็น อาจารย์อยู่ที่นี่ด้วย อืม
นี่ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ หรือว่า
ใช่ อ้วนเอลวิสคือ ผมเอง คือตอนนั้นแบบชอบแต่งตัวตามเพื่อนนะ แต่ ผมก็ไม่นึกเลยนะว่า ลาลานาคนนั้น จะเป็นคุณ ผมมีอะไรจะให้อ่ะ
กล่องแหวน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แหมข้างในคงไม่ใช่แหวนใช่ไหมเนี่ยอำตลอดเลยดูสิอะไรเนี่ยผ่ามผ่ามผ่ามผ่า แหวนจริงๆด้วยอ่ะ
คุณจำตอนนั้นได้ไหมอ่ะ ตอนที่สกายคุยกับแม่ผมอ่ะ แม่ผมก็ชอบคุณมากนะก็เลย ให้แหวนประจำราศีเกิดมาไว้ให้คุณใส่เพื่อเป็นสิริมงคลน่ะ Lord of the Ring
อ๋อ
อืม
อ๋อแหวนประจำราศี
อืม
แหมฉันก็ตกใจหมด คุณจำปีเกิดฉันได้ด้วยอ่ะ ขอบใจนะจ๊ะ อ้วนเอลวิส
แซวอะไรเนี่ย ลัลลนา
วิคน
โอ้ สำเร็จด้วยนะครับนี่แหมยินดีด้วยนะครับ อาจารย์เจ๋งมากเลย
แหวน นี่อาจารย์นพขออาจารย์รินแต่งงานแล้วเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ไปแป๊บเดียวรักกันแล้วนะครับอาจารย์นพ
แผนพี่เขา
อาจารย์ อาจารย์นพก็รู้
คำถามที่ฉันจะถามต่อไปนี้นะเป็นคำถามเบสิกเวลาสิ้นปี เมื่อปีที่ผ่านมาพวกเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
มี ฉันว่าแกอ้วนขึ้นนะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ไงฉันหมายถึงเรื่องจิตใจนี่จิตใจ อย่างเช่นนะอย่างเช่นอย่างก๊อฟเนี้ย ฉันคิดว่า เมื่อก่อนอะมันเย็นชานะ แต่เดี๋ยวนี้ มันเปลี่ยนไปเยอะเลย
พอแล้วแกจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองอะไรนักหนาฮะขึ้นห้อง
ไม่ ถ้าฉันไม่เปลี่ยนตัวเองอะ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม
เข้าใจละ ฉันเต้นเป็นเพื่อนแล้วกันเผื่อแกเป็นอะไรไปอ่ะ
อะไรเรา
ฉันก็แค่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวแกจะเป็นลมเป็นแล้งไปก็เท่านั้นนั่นแหละ
ว้า นี่เขินนะเนี่ย
เออ เออปิกกี้แต่ฉันว่าแกก็เป็นระเบียบมากขึ้นนะ ตอนนั้นอะฉันเห็นนะว่าแกช่วยกันจัดห้องอยู่
ของเยอะแบบเนี้ย ไปซุกไปใต้โต๊ะดีไหม
โอ้จะบ้าเหรอแกทำอย่างนั้นฝ้ายมันก็ด่าพอดีสิเก็บทั้งที่ก็เก็บให้มันดีๆไปเลย
เฮ้ยก็ได้
อะไรฉันก็แค่ขี้เกียจฟังแกบ่นเฉยๆหรอก
นั่นนั่นนะ
แล้วฉันอะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
แกสวยขึ้นนะ
ฮะ
ก็ตอนที่ฉันเจอแกวันแรกอะแกเหมือนป้าที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วพอมาหลังๆอะแกก็เริ่มรู้จักหัดแต่งหน้า ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยนะ ออกจะขรุขระไปบ้างนิดหน่อย แต่สุดท้ายแกก็ สวยจนถึงทุกวันนี้ไง
ขอบใจนะแกแต่ ช่วยลืมๆตอนที่ฉันเริ่มแต่งหน้าไปได้ไหมอะ
เออแล้ว ฉันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะ เอาเงียบ นี่ฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าแกเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงไปบ้างอะแต่แก ทำให้ฉันเปลี่ยนไปนะ
ฮะ
อืม นี่ซื้ออะไรมาอีกเยอะแยะเนี่ยฮะและอย่ามาบ่นทีหลังนะว่าชุดนักศึกษามันเปร่อะ
ปากเสีย เนี่ยฉันจำได้ว่าแกชอบกินอันนี้ฉันเลยซื้อมาฝากแกไง แต่ว่า อันข้างล่างเนี้ยฉันเอามาฝากปิกกี้นะห้ามกิน
นั่นก็คงเป็นเหตุผลน่ะ ที่ทำให้ฉันเริ่มสนใจคนรอบข้างมากขึ้น
เฮ้ยแต่จะว่าไปนะโดนัทก็ทำให้ฉันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
แกด้วยเหรอ
ก็ที่ฉันลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ ก็เพราะว่าฉันคิดว่าขนาดคนซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างแกเนี่ยนะยังพยายามสอบเข้าที่นี่ได้ติดเลย แล้วอย่างฉันเนี่ยทำไมจะดูดีขึ้นบ้างไม่ได้
เออรู้สึกเหมือน โดนหลอกด่าไงก็ไม่รู้อะ แต่ก็ดีอะนะ
เออ ไม่ใช่แค่พวกแกหรอกนะที่เปลี่ยนไป แต่ฉันก็มีระเบียบขึ้นเพราะโดนัทเหมือนกันนะ
อืม
อยู่ไหนอ่ะ กระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนวะ โอ้ หรือว่าไอ้ฝ้ายมันเอาไปทิ้งแน่เลยอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ เอ้า แกเอาวางไว้บนโต๊ะฉัน แกชอบเป็นแบบเนี้ยใช้ของทิ้งๆขว้างๆแล้วก็ไปโทษไอ้ฝ้ายมันอะ เดี๋ยวเกิดมันน้อยใจไม่ดูแลห้องขึ้นมานะแล้วแกจะรู้สึก
สรุปแล้วอะ ถึงแม้ว่าแกอะจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่แกอะทำให้พวกเราเปลี่ยนไปนะ
อืม ก็งงๆอะนะ แต่ ก็ดีละมั้งนะ
เฮ้ยพวกแกหกโมงแล้วไปอาบน้ำเร็ว
เอาเฮ้ยอ้าวอ้าวโอ้ยเดี๋ยวไม่ทันเร็ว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  อ้าว ผ้าเช็ดตัวฉันไปไหนเนี่ย ฝ้ายแกเอาผ้าเช็ดตัวฉันไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไป
นี่ปิกกี้อะไรอะไรก็โทษแต่ฝ้ายตลอดเลยนะ แชมพูอยู่ไหนเนี่ย ฝ้ายแกเอาไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไป
เอาแชมพูอยู่ไหนแล้ว แชมพู กระเป๋าฉันอยู่ไหนแล้ว
วันที่หนึ่งมกราคม
ฮัลโหล
ฮัลโหลก๊อฟ เฮ้ยคิดถึงแกจังเลย
นี่ฉันคิดถึงเหมือนกันแกเป็นไงบ้างอะ
ฉันสบายดีปิกกี้กับฝ้ายก็สบายดีนะ
สวัสดีก๊อฟ
สวัสดีก๊อฟไอ้ฮัลโหล
เนื่องในวันปีใหม่ปีนี้นะขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ทุกคนได้เกรดดีๆกันนะ
และก็ขอให้ไม่มีเคราะห์ร้ายมาเยือน
และที่สำคัญ ขอให้รีบมีแฟนกันเร็วๆนะจ๊ะ
งั้นเรามาสวัสดีปีใหม่พร้อมกันดีกว่าเนอะ ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีปีใหม่
เสียงอะไรแก
เฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยก๊อฟแกเสียงอะไร
ก๊อฟ
ไงดีอะแจ้งตำรวจดีไหม ก๊อฟอยู่ไหนอะก๊อฟอยู่ไหน ก๊อฟเป็นอะไรปะเนี่ย
ในปีที่ผ่านมาแต่ละกลุ่มจะมีการพัฒนาที่แตกต่างกัน กรุ๊ป โอ พัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ชาวกรุ๊ป โอ เป็นคนมีมิตรสัมพันธ์ดีในแต่ละปีจึงมักจะมีเพื่อนมากขึ้นกว่ากรุ๊ปอื่น กรุ๊ป เอ พัฒนาเรื่องการดูแลตัวเองชาวกรุ๊ป เอ มักจะใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองเมื่อพบว่ามีส่วนไหนบกพร่องก็จะหาทางปรับปรุง กรุ๊ป B พัฒนาเรื่องความรับผิดชอบ ชาวกรุ๊ป B มีข้อเสียเรื่องความไม่รับผิดชอบ ยิ่งโตขึ้น ชาวกรุ๊ป B มักจะพัฒนาเรื่องความรับผิดชอบมากที่สุด กรุ๊ป เอ บี พัฒนาเรื่องการเข้าสังคม ชาว เอ บี มีจุดอ่อนเรื่องการเข้าสังคม เมื่อโตขึ้น ชาว เอ บี จะเรียนรู้ และปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น และนี่คือการพัฒนาของแต่ละกรุ๊ปในปีที่ผ่านมา อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ทางช่องหนึ่ง Workpoint
สวัสดีค่ะ โอ๊ยตายสวัสดีจ้าปีใหม่แล้วยังซ่าเหมือนเดิมเลยนะเราอ่ะ อันนี้เขามาครบแล้วโดนัทไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วครับ รถทัวร์คันที่น้องโดนัทนั่งมาเนี่ย ตายยกคัน
คนที่เพิ่งตายอ่ะมักจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย วิญญาณจะยังมีห่วงอยู่
หรือว่าห่วงสุดท้ายของโดนัท คือตอบแทนที่พี่การช่วยมันสอบติดที่นี่อ่ะ
หนูชอบพี่กันนะคะ พี่กันคบกับหนูได้ไหมคะ
ลืมตารับวันใหม่ วันที่อะไรไม่เหมือนเก่า เป็นวันที่ว่างเปล่า ไม่มีเขา แล้วยังไงก็แค่ความรักรักที่พัดผ่าน ปล่อยใจที่รกรกให้จัดการ ได้อยู่คนเดียวสักที ต่อไปไม่มีคนรักให้หนักใจแล้ว I'm single now falling in love กับตัวเอง เว้นว่าคำว่ารัก พักให้ใจสบายช่วงนี้ I'm single now ไม่รักใคร อยู่ชิวๆพร้อมเมื่อไรเคยรัก พร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ ไม่รักใคร อยู่ชิวๆพร้อมเมื่อไรเคยรัก พร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ ให้เธอรู้ ให้เธอรัก